สวัสดีค่ะดิฉันก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง ในห้วงเวลาที่เรา รอคอยว่า นะฮะมติของกสทกสทช.จะออกมาเป็นอย่างไร นะฮะในช่วงนี้เนี่ยก็ถือว่า เราก็ไม่รู้หรอกว่าสถานีเราเนี่ยนะฮะโอกาสที่จะ ได้มีการจัดรายการเหมือนเดิมเนี่ย จะมีอยู่สักกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าพูดโดยหลักการ และเหตุผล และโดยคำสั่งของศาลปกครอง มันก็ควรที่จะ ดำเนินไปตามนั้นนะเพราะเราหวังว่า แม้จะอยู่ในสภาพของระบอบรัฐาธิปัตย์หรือ ระบอบเผด็จการทหารก็จริง แต่อำนาจตุลาการนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตุลาการศาลปกครอง ก็ควรจะมีบทบาทเป็นที่พึ่งของประชาชน เพราะเป็นศาลที่ แก้ไขกรณีพิพาทระหว่างประชาชน กับรัฐะ ไม่ว่ารัฐะนั้นจะมาจากการเลือกตั้ง หรือไม่ว่ารัฐะนั้นเนี่ยจะมาโดยวิธีอะไร เราหวังว่าเป็นอย่างนั้น และก็ถ้าแม้นว่า นะฮะรัฐะที่เป็นระบอบรัฐาธิปัตย์ เรียกว่ามองไม่เห็น หรือว่าละเลย หรือว่า ไม่นำพา นะฮะกระทั่ง ศาลนะอำนาจศาลปกครอง ก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงแต่ก็ไม่ใช่ธุระ ของเราซะทีเดียวเพราะว่าคนที่ต้องรับผิดชอบนั้นนี่ก็คืออำนาจรัฐปัจจุบันนะฮะก็ถือว่า เป็นอำนาจบริหารที่ไม่ได้มาจากการเลือก แต่ว่าอำนาจบริหารนี้ ก็จะต้อง สมดุลกันกับอำนาจตุลาการด้วย ทีนี้เราก็จะใช้เวลาในช่วงนี้เนี่ยอย่างดีที่สุด นะในช่วงที่เรารอคอย นั่นก็คือเราจะทำหน้าที่สื่ออย่างซื่อตรงซื่อสัตย์ และไม่ใช่เพียงแค่จรรยาบรรณของสื่อ ในการที่จะนำเสนอสิ่งที่จริง หรือสิ่งที่ดีงาม แต่ของเรานั้นเกินกว่านั้น ก็คือนำเสนอสิ่งจริง นะสิ่งที่สร้างสรรค์โดยทิศทางของประเทศ และโดยผลประโยชน์นั้นก็คือเป็นของประชาชนไปในทิศทางที่ก้าวหน้าและยืนอยู่บนผลประโยชน์ของประชาชนทุกฝ่าย เราไม่ได้ จำกัดสีเสื้อ เพราะนั้นหลักการตัวนี้เราต้องยึดกุมได้ให้ได้ เพราะว่าเราจะต้องมี มาตรฐานสูงกว่าสื่อทั่วไปด้วยซ้ำ สื่อทั่วไปนั้นจะเสนอแต่ ข้อมูล นะข้อมูลข่าวสาร แล้วก็ถ้าโดยจริยธรรมต้องเป็นข้อมูลที่มีหลายด้านและก็เป็นความจริง ไม่ใช่ความเท็จ อันนี้ก็คือมาตรฐานทางจริยธรรมของสื่อทั่วไป แต่ในฐานะสื่อ ที่อยู่เคียงข้างกับฝ่ายประชาธิปไตย เรามียิ่งกว่าจริยธรรม สิ่งนั้นก็คืออุดมการณ์ เพราะนั้นนะเราจึงต้องเรียกร้องต่อ คณะของเรา จะเป็นวิทยากรจะเป็นพิธีกร นะก็คือเราต้องมีจิตวิญญาณ ในการที่จะไปในทิศทางที่ถูกต้องยืนอยู่บนความเป็นจริง นะหลักการเหตุผลและยืนอยู่บนผลประโยชน์ของประชาชน นี่ก็คือควรจะเป็นมาตรฐานของ Peace TV เขาเรียกเราว่าเป็นสื่อการเมืองเลือกข้าง ไม่มีปัญหา แล้วเราเลือกข้างอะไร เราเลือกข้างประชาชน เราเลือกข้างประชาธิปไตย แล้วลองบอกมาสิว่า ไอ้สื่อเลือกข้างอันอื่นนั้นเนี่ยเขาบอกได้ไหมว่าเขาเลือกข้างอะไร เขาบอกเขาเลือกข้างประชาธิปไตยก็อาจจะพูดได้ประชาชนก็พูดได้แต่ความเป็นจริงมันจะบอกว่าประชาธิปไตยของคุณคืออะไร นะฮะแล้วประชาชนของคุณก็คือคนกลุ่มไหน เป็นกลุ่ม คนส่วนน้อย ที่ต้องการเผด็จอำนาจต่อคนส่วนใหญ่ หรือใช่หรือไม่ใช่ แต่เราต้องยืนอยู่กับ ผลประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ นะคะ แล้วเอ๊ะงงนะขึ้น โอเค นะขึ้นป้ายหมดเวลาเลยงง นะ เรายังมีเวลา10 นาทีเขาขึ้นให้ทราบนะอันนี้เพิ่งเริ่ม อารัมภบทแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะเราได้พูดหัวใจสำคัญแล้วของ Peace TV ว่า ไม่ว่าคุณจะปิดเราหรือเปล่าแต่คุณโปรดรู้ไว้ด้วยว่า Peace TV เป็นสื่อการเมืองเลือกข้าง แต่เป็นการเมืองที่เลือกข้าง ประชาธิปไตย นะแล้วก็ยืนข้างผลประโยชน์ประชาชน ถ้าแม้นรายการใด มันไม่ได้เป็นไปตามนี้ พี่น้องประชาชนสามารถแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์มาได้ หรือรายการใดพูดความเท็จ เพราะนั้นนี่คือสิ่งที่เราขอท้าทายต่อกสท.และกสทช.ว่า ประการแรก นะที่ท่านมีความเห็น พูดเท็จไหม นะพูดเท็จ นะหรือพูดบิดเบือนเอาภาษาของพรบประชามติก็ได้ แต่ความจริงแล้วภาษากฎหมายเนี่ย คำพูดที่ผิดกฎหมายนั้นเนี่ยก็คือก่อให้เกิดความไม่สงบและความวุ่นวาย แต่โดยมาตรฐานจรรยาบรรณของสื่อก็คือว่า ต้องเป็นพูดความจริงไม่เท็จ นะแล้วเราเติมด้วยว่าของเรายืนอยู่บนผลประโยชน์ประชาชน ดังนั้นในอุดมการณ์นี้ เราก็มีความเชื่อมั่นที่เราจะเดิน ดังนั้นคำสั่ง นะอะไรก็ตาม ที่มันไม่สอดคล้องหนึ่งมันไม่จริง สอง มันทำให้เกิด พิษภัยต่อประเทศนี้ในการเมืองในระบอบประชาธิปไตย หรือทำมาให้มันทำให้เกิดพิษภัยนะต่อผลประโยชน์ของประชาชนในอนาคต เราจะเห็นด้วยได้ไหม ไม่ได้ เพราะเหตุว่า ถ้าเราเป็นสื่อ และเป็นสื่อการเมืองเลือกข้างที่มีอุดมการณ์ การสูญเสียอุดมการณ์ กับการสูญเสียสถานีนั้นเนี่ย มันเทียบกันไม่ได้นะแลกกันไม่ได้ คุณจะรักษาสถานีให้มีสถานีโทรทัศน์ แต่ไม่สามารถยืนหยัดในอุดมการณ์เนี่ย มันไม่ได้นะ เพราะเราเป็นสถานีของฝ่ายประชาธิปไตย ของประชาชน จะบอกว่าเอ้ยคุณละทิ้งอุดมการณ์คุณทำตามที่เราบอก แล้วก็จะไม่มีใครทำอะไรสถานีคุณ ถ้าอย่างนั้นก็ดังที่ ประธานได้บอกกันไปแล้วนะคะก็คือถ้าจะมีปัญหามากขนาดนั้นมันก็ปิดไปเลย เพราะ ในสังคมและในการมีชีวิตอยู่นั้นเนี่ยอุดมการณ์สำคัญที่สุด และคนที่ไม่มีอุดมการณ์ ในการที่จะทำ อะไรเพื่อประโยชน์ประชาชนมีแต่ทำตาม อำนาจ นะที่มาบังคับ อย่างนั้นเนี่ย ในทัศนะของอาจารย์ธิดาอย่ามีชีวิตอยู่ดีกว่า เพราะคุณไม่มีศักดิ์ศรีอะไรเลย ไม่ว่าคุณจะสวมหัวโขนอยู่ในตำแหน่งอะไรก็ตาม คุณจะยิ่งใหญ่แค่ไหน นะแต่ว่าถ้าพิสูจน์ได้คุณจะอยู่ในองค์กรที่มีอำนาจขนาดไหนคุณสามารถเกี่ยวข้องกับเงินเป็นแสนล้านล้านล้าน หรืออย่างไรก็ตาม เราไม่สนใจ นะประชาชนที่ต่ำเตี้ยก็ได้ มีเกียรติยศสูงกว่านั่นก็คือ คุณต้องปฏิบัติตามอุดมการณ์ นะแต่ว่าถ้าอุดมการณ์ของคุณ มันเป็นอุดมการณ์คนละแบบ นั่นก็คือคุณประกาศชัด คุณไม่ยืนอยู่กับประชาชนคุณไม่ยืนอยู่กับ อนาคตของประเทศที่ก้าวไปข้างหน้า คุณต้องการรักษาอำนาจเอาไว้เหตุผลเพราะเพียงว่า ประชาชนยังโง่เง่าประชาชนยังไม่พร้อม ที่จะมีอำนาจอยู่ในมือประชาชนยังไม่พร้อมจะตัดสินใจถ้าคุณมีความคิดอย่างนั้นเราก็ถามถ้างั้นเขาไม่เรียกอุดมการณ์นะคะ เขาเรียกว่าเป็นการรักษาผลประโยชน์ของชนชั้นนำ ที่เคยมีอำนาจในทางการเมืองการปกครองและต้องการรักษาอำนาจนั้นไว้นะฮะ แต่ว่าเราก็เคารพกันคุณก็มีสิทธิที่จะเชื่ออย่างนั้นได้ แต่ว่าต้องให้พื้นที่คนที่มีแนวคิดอุดมการณ์แตกต่างกัน นี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะฉะนั้นในฐานะสื่อ นะสื่อที่เป็นสื่อเลือกข้างการเมืองก็จริง แต่ว่าเป็นการเมืองที่เลือกแล้วว่าเป็นการเมือง นะฮะที่อยู่ในฝ่ายประชาชน เพราะนั้นดังที่เราได้บอกแล้วว่า ถ้าให้เราสูญเสียอุดมการณ์ อย่ามีชีวิตดีกว่า แล้วถ้ามีชีวิตอยู่ นะคะโดยต้องฟังคำสั่งซึ่งมันขัดแย้ง กับอุดมการณ์ของเราเนี่ยถามหน่อยว่าคุณจะมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร นะเพราะว่า ในโลกนี้เนี่ย จะตัดสินคนเนี่ยเขาไม่ได้ตัดสินกันตั้งแต่ตอนมีชีวิตหลายคนบอกผมไม่สนน่ะตายไปแล้ว นะคะ แต่ว่าจริงๆประวัติศาสตร์จารึกอย่างไรในทัศนะอาจารย์ธิดาสำคัญกว่า ดังนั้นขอพูดในฝ่ายประชาชน ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย เรา ก็อยากจะขอให้ พี่น้องประชาชนที่ยืนอยู่ในฝ่ายประชาธิปไตยทั้งหลาย รักษาอุดมการณ์ของท่านให้มั่นคง ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาทดสอบ นะหลายคนอาจจะไม่ผ่านการทดสอบ เพราะนี่ไม่ใช่เวลาสดชื่น เป็นเวลาที่ยากลำบาก ประชาชนต้องถูกทดสอบ ไม่ว่าจะอยู่ในกลุ่มองค์กรหรือพรรคการเมืองพรรคการเมืองก็ทดสอบ นักวิชาการก็ถูกทดสอบ นะศิลปินก็ถูกทดสอบ ถูกทดสอบว่าอะไร ว่าคุณยืนอยู่ตรงไหน นะสำหรับ Peace TV เลือกแล้ว ที่จะยืนอยู่กับอนาคตประเทศที่ก้าวหน้า โดยมี แนวคิดเสรีประชาธิปไตยเป็นด้านหลัก ก็คือมีธงประชาธิปไตยเป็นด้านหลักแล้วเริ่มได้ตั้งแต่ตอนนี้เพราะเราเชื่อว่าประชาชนพร้อม ดังนั้นถ้าแนวคิดแบบนี้เนี่ย นะ แน่นอนในส่วนของอาจารย์ธิดาและแม้กระทั่งนปช.ก็แสดงจุดยืนชัดเจนว่า สำหรับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ เป็นรัฐธรรมนูญของฝ่ายที่ยังไม่พร้อม ที่จะให้ประชาชน มีอำนาจอธิปไตย แต่เราคิดว่าประชาชนพร้อมแล้วนั่นคือเหตุผลสำคัญที่สุด ที่เราไม่ยอมรับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ เหตุผลเพราะว่ามันจะพาประเทศชาติล้าหลัง เราผ่านศพวีรชนมาเป็นจำนวนมาก อาจารย์ธิดาเวลารำลึกไม่ว่าจะเป็นเพลงหรือเรื่องราวของคนเหล่านั้น ยังรู้สึกผิด ว่านี่สู้มาจนถึงขนาดนี้ นะจะให้เขาตายเปล่าหรืออย่างไร ที่เขาตายมาแล้วเป็นขั้นๆถ้าเขาพูดได้เขาจะถาม ว่าเราทำอะไรอยู่ เพราะนั้นนี่คือวิญญาณของนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยและนี่คือความจริงใจ เราไม่ได้มุ่งหวังว่าสถานีนี้ จะสามารถทำให้นะเกิดความมั่งคั่งแล้วก็หลายคนจะได้มีเงินมีทองหรืออะไรดังที่เราได้อธิบายไปแล้วว่าสถานีนี้เนี่ย เราต้องการเป็น เสียงของประชาชนซึ่งเบามาก แม้จะมีจำนวนมาก แล้วก็สถานีนี้เนี่ยถ้าเทียบกับเรื่องราวทั้งหมดของประเทศ ในปัจจุบันและในอดีตมันก็เป็นเรื่องเล็ก เพียงแต่ว่าคณะของเราก็จะพยายามทำให้สถานีนี้เนี่ยเกิดประโยชน์ กับฝ่ายของ ประชาชนให้มากที่สุดไม่ใช่ แบบที่ ก็ ปิด นะปิดไปเรื่อยๆหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ดิฉันบอกได้เลยว่าเขาคิดผิด นะเพราะว่าที่ผ่านมานั้นเนี่ยการต่อสู้ของประชาชน โดยเฉพาะช่วงหลังใน10 ปี ประชาชนเข้มแข็งและแกร่งและมีความเข้าใจ มากขึ้นเป็นลำดับนะคะเกินกว่าที่เขาคิด เพราะฉะนั้นในทัศนะของดิฉันประชาชนพร้อมแล้วจะมี Peace TV หรือไม่มี ประชาชนนั้นเข้มแข็งทั้งร่างกายจิตใจและสติปัญญาไม่มี Peace TV นะเสียใจด้วยคนที่ต้องการปิด เพราะประชาชนนั้นเขารู้อยู่แล้วว่าจะทำอะไรเราก็ค่อยมารอด้วยกันนะคะว่าผลเป็นอย่างไรไม่ว่าผลเป็นอย่างไร อุดมการณ์ ระหว่าง Peace TV และประชาชนเหมือนเดิม ดิฉันลาไปก่อนนะคะ หมดเวลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ